โอเคครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกกิจกรรม กันนะครับ ถ้า ใครทำกิจกรรม ถูกรับ 5 คนแรกผมจะแจกเพชรนะครับ กิจกรรมก็คือ แป๊บนึง กิจกรรมง่ายมากครับ ทำยังไงก็ได้ ให้ คือ ทำยังไงก็ได้ ให้ผู้ติดตามผมถึง250ให้เพิ่มมาอีก50ให้250คนนะอ่ะ อีก49คนนะครับ ตอนนี้201ให้ผู้ติดตามถึง250คน แค่นั้นก็พอครับ พอถึงแล้วผมก็จะไม่รู้นะ ว่าใครนี่ ให้ถึง250คนก่อน แล้วก็ ผมก็ต้องเข้าเฟซผมอยู่ดีนะผมให้เฟซเลยแล้วกัน นี่นะครับ ให้ผู้ติดตามผมถึง250แล้ว นี่นะครับ แอดมาได้ จะบอกเข้ามาหน้าเฟซผมแล้ว ให้ มา เดี๋ยวนะผมลืมละ ให้ ไอ้นี่ ให้เม้นว่าใครอยากได้พร้อมกับรูปนี้นะครับ เนี่ย ให้แคปรูปนี้ไว้ แล้วไปเขียนข้างบนว่า ช่องนี้ ขอเพชรหน่อยครับ อยากได้อะไรแบบนี้นะครับผมให้ทำแบบนี้นะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนให้ทำแบบนี้ก่อนแล้วครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมีกิจกรรมจริงจัง ผมจะมาบอกจริงจังเลยแล้วกันว่า ต้องทำไงอันนี้ผมให้แค่ดูว่าใครว่ามันมีคนอยากได้กี่คน โอเคนะ แค่กดเข้าไปอันดับแรก กดติดตามให้ถึง250คนอันดับที่2แคปรูปนี้ไว้แล้วก็เขียนว่าอยากได้ ช่องนี้แจกหน่อยแล้วก็อยากได้เพราะอะไรโอเคนะครับ อยากได้เพราะอะไรโอเคนะแล้วคลิปหน้าจะมาจริงจังแล้ว จะรู้แล้วมา คลิปหน้าแจกนะคลิปหน้าแจกเลยพร้อมแจกเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเวลามีคลิปมาจะได้แจ้งเตือนแบบ ทันคนอื่นเขาหรือว่าเวลาผมลงอ่ะแล้วใครเม้นแรกผมจะแจกของอะไรแบบนี้มีนะครับผมโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ เจอกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม